รักใหม่สงสัย เผยสถานะหนุ่มข้างกาย หนิง ปณิตา ต้องบอกเลยว่าเป็นอีกหนึ่งเพื่อนสนิทที่ไม่เคยทิ้งกันทั้งยามสุข และยามทุกข์สำหรับคู่เพื่อนเลิฟอย่าง หนิง ปณิตาและชายอนันทวีปล่าสุด 13 พฤษภาคม ชายอนันทวีปได้โพสต์ภาพคู่หนิง พร้อมทั้งเขียนข้อความว่า ไม่ว่าเธอจะยิ้มหรือร้องไห้เธอจะมีเพื่อนคนนี้อยู่ข้างเธอเสมอ หนิง ปณิตาเครดิต PIC NIINPANIIN หลังจากนั้นต่างมีแฟนคลับเข้ามาคอมเมนต์ชื่นชมในความน่ารักของทั้งคู่มากมาย เลยเข้ามารู้จักหนึ่งในเพื่อนสนิทของ อ้ำพัชราภาอย่างชายอนันต์วีปชยางกูล ณ อยุธยาก็ได้ออกมาช่วยในคดีแตงโมครั้งนี้ด้วย และต้องบอกเลยว่าคุณชายอนันต์วีปนั้น โปรไฟล์ไม่ธรรมดาจริงๆค่ะ เพราะคุณพ่อของคุณชายอนันทวีปคือ พลเอก หม่อมหลวงวิชัยชยางกูลบุตรหม่อมราชวงศ์เดชสิทธิ์ชยางกูลโอรสในหม่อม เจ้าสริสิเดชชยางกูลคุณแม่คุณชายอนันทวีป คือหม่อมหลวงรัชดาราศีชยางกูลธิดาหม่อมราชวงศ์ชัยชยางกูลธิดาในหม่อมเจ้าวิเศษศักดิ์ชยางกูลมจสริสิเดช ทรงเป็นพระเชษฐามจวิเศษศักดิ์ทั้งสองพระองค์ทรงเป็นพระโอรสในพระเจ้าบรมวงศ์เธอกรมหมื่นพงศาธิสมหิต ร่วมพระมารดาเดียวกันคือหม่อมเอี่ยมชยางกูล ณ อยุธยาเท่ากับว่าพ่อกับแม่เป็นลูกพี่ลูกน้องในราชสกุลเดียวกันนั่นเองค่ะ